ใช่ว่าข้างนอกก็มีติ มีพระ ไปบิณฑบาตป่ะ ผมไปบ่ทันหมู่ก็ไปหน้าวัดแล้ว กูบอกแข็งแรงแน่ ก็ไปก็มาเรื่อย ไปที่เขาพรรษาพัก หา ขอพระ โยม พระมาหาขอพระ บอกว่าพระคนนี้ไม่ออก มาขอน้ำพระก็หมดแล้วต้องขอน้ำไม่ออกตัว ไม่ออกให้มากก็มีพระอันไม่ออกว่าให้มากก็ว่ามีพระแล้วไปขอน้ำวัดขอไปก็หมดท่านแล้ว นี่ปงมาบ่ได้ คือกับน้องใหม่ บงมากก็ซับไปกินบงมากก็ซับไปกินจ้ะ โอ้ย มาสร้างศรัทธาเกิดขึ้นย่างกี่ไร่ อยากได้กฐินอยากได้กฐินก็บวชใส่เอาสักกระไดตัว ย่างกี่ไร่ก็ได้ รับกฐินซะ เปลี่ยนกันมาบวชตัว บ้านนั้นไม่จักหลังคาปีนี้ผู้นั้นผู้นี้ผู้นั้นผู้นี้ไป ได้ทั้งตัว พระแล้วบ่อบรมเอา เที่ยวมาขอ วัดใหญ่พระบ่อึดไปขอวัดใหญ่พระบ่อึด โอ้ย วัดใหญ่ก็ยากอยู่ มันแต่งไปก็เหมือนว่า ไล่หนี นั่นเพราะฉะนั้นหลังๆมาหลวงปู่ใหญ่เป็นบ่แต่งเลย แล้วแต่อัธยาศัยเด้อตัว ไปบนไหนอยากไปช่วยเหลือหมู่พวกอยากไปเผยแพร่ พระพุทธศาสนาบนหันบนนี่ก็ไปได้กันไปทางศีลทางธรรมเพิ่นก็บ่ว่า เพราะฉะนั้นการบังคับไปมันก็บ่ดีปานใด อยากมาฝึกหัดฝึกฝนอบรมกับพ่อกับแม่เพิ่นแต่งหนีเพิ่นว่า มันเข้าไปอยากไปเด้ ได้หูได้เห็นขอวัดปฏิบัติจากปฏิปทาได้ไปเผยแพร่ก็ยังดีหลายแล้ว เพิ่นเฮ็ดไปแบบนี้เพิ่นเฮ็ดไปแบบนี้ตัวพ่อแม่พระพุทธเจ้าเพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้ไปแบบนี้ นั่นมันเฝ้าอยู่นี่เพิ่นบ่เฮ็ดให้คือเก่านั่นแหล้ว ไปตามคำของพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่เก็บพระสาวกที่ได้ เข้ามาในพึงพาอาศัยนำพระพุทธเจ้าเด้เพิ่นก็ช่วยกันไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาตามชมพูทวีปเนี่ย กันบ่เฮ็ดจังซั่นก็บ่มีแล้วมีแต่พระวัดพระกรุงวัดพระกรุงวัดอื่นบ่มีหรือว่านะ ถือตำหนิเด้ มันไปบ่ถือตำหนิเด้ นั่นอันได้ดูได้เห็นได้รู้จักประเทศก็มีแต่ไปเฮ็ดเอาไปไสก็ไปเฮ็ดเอาบ่ได้สอนยากหรอกโยมก็ได้ อย่าเอาแต่ผ้าเฮ็ดผ้าทำผ้าวาตัวนี้มันบ่เทศว่าเป็นอย่างนี้ชลาตัมโมมิชลังอนัตติโตแล้วเป็นเทศเด้หั่นน่ะ ฮะ ยากมันตะความชลาตัมโมมิชลังอนัตติโตหาแนวว่าอยากให้เฒ่าให้แก่ ที่ว่าป้องกันตายน่ะโอ้ยป้องกันบ่ได้หรอก นี่คือโรงพยาบาลแห่งเดียวคือของพระพุทธเจ้าตั้งตัว ป้องกันได้ของพระพุทธเจ้ารักษาได้บ่มีเกิดบ่มีแก่ บ่มีเกิดบ่มีแก่เก็บตายบ่มีคือเก่าตัวหรือว่าเสือพระพุทธเจ้า คันเสียต้องบ่เฮ็ดเอาล่ะ น่ะไปใส่ก็เฮ็ดความดีคือเขาไปใส่ก็ถอนกิเลสคือเขาบ่มีผู้ถอนให้เด้ มันรู้จักกิเลสก็ไปหาถอนกิเลสไปใส่ก็ถอนกิเลสฝึกตนจังใดก็ไปฝึกผู้อื่นจังซั่นสอนผู้อื่นจังซั่นตนเฮ็ดมาจังใดก็สอนผู้อื่นจังซั่น นั่นเฮ็ดตามคำสอนของพระพุทธเจ้าตามที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตฝึกตนได้แล้วจึงฝึกผู้อื่นเนี่ย เข้าใจพ่อซอยก็ไปซอยกันได้นี่ก็ โยม อยู่เพชรบูรณ์ก็ว่าจะถวายที่ดินอีกที่ดินลาดหันนั่งอยู่2 ไร่จะว่าจะไปปลูกบ้านอยู่ใกล้วัดตอนเฒ่าตอนแก่ มาไปมาทางวัดจากเฮ็ดโบสถ์บ่มีวันเฮ็ดโบสถ์วันไหนก็มีแต่ป่าหมด ก็เลยถวายขึ้นมาอีกโอ้ยหลวงปู่เอ้ยบ่มีแต่พระเจ้าพระสงฆ์ไปเบิ่งสร้างให้แน่ สร้างเขาเฮ็ดจังไดบ่มีครูความสร้างให้พะเนาะ โอ้ยก็มอบอาจารย์สุวรรณหาให้หาไปหลวงพระเพิ่นบ่อยู่ อยากไปเฮ็ดตะวัดนั่นไปเฮ็ดตะวัดนี่ โอ้ยบ่ได้ไปเฮ็ดให้ไปอยู่เพิ่นบ่จักอยู่มีแต่ไปหาเฮ็ดบ่แม่นว่าส่งมาให้ไปหาเฮ็ดนี่ไปเบิ่งโยมบอกโยมเขาซื่อๆเพราะเป็นหมู่พระเจ้า บิณฑบาตได้ข้าวเศษก็ยังให้สร้างซื่อๆให้ไปปฏิบัติธรรม นะกันไปปฏิบัติธรรมสิไปหาตินั่นตินี่หยังล่ะ ไปติวัด ก็ติเจ้าของนั่นตัว เป็นนั่นเจ้าของผู้อยู่ปฏิบัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นสร้างวัดเพื่อให้ไปปฏิบัติธรรมและก็ช่วยกันเผยแผ่ พระพุทธศาสนาคือไหม เพิ่นว่าบ่มีอเจกลาภบ่มีสวดมนต์ไหว้พระโอ้ย วันใดบ่มีแต่ใดก็เฮียงสำบาย นี่คือมักยากก็ฟังสั้นแล้วบ่มีความหมายบ่รู้จักความหมายของพระพุทธเจ้า บ่รู้จักความหมายพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น มีวัดมีว่าอยู่ไกลอยู่ไกลว่านั่นว่านี่เพื่อไป นั่นเพื่อไป ว่าไป สร้างเอาวัดนี่ไปหาสร้างคนยังว่าแล้ว ด้วยสร้างคนเนี่ยคนหูจักแนวทางของพระพุทธเจ้าเดินตรงเนี่ย นี่คนมีแต่เดินทางโค้งภาษาบ้านเฮาเที่ยวทางเคิงเหิงหลายมันสิคำเที่ยวทางเวิงเหิงหลายมันสิคำเมาตะปัวบอกว่ามันสิซ่าคำทางจากบ่บัวบอกว่า โอ้ยบ่จัก โอ้มื้อนี้เห็นก็เจ้าว่าสิ ให้ไปฉีดโควิด ไปฉีดไอ้ วัคซีนคือว่าซั่น ให้หลวงปู่ฉันน้ำหลายๆของมันก็ฉันอิ่มแล้วเนาะน้ำก็ได้จักสิเฮ็ดจังได๋ พักผ่อนหลายๆไปนะ พักผ่อนจังได๋ผู้เข้าผู้ออกว่าสิลุกไปมาอีกแล้วเราสิลุกไปมาอีกแล้วเมื่อวานวันอาทิตย์ซ้ำโอ้ เป็นจังซี่เนาะว่า ผู้นึงยังผู้นึงถามผู้ใดก็ของก็มาเทเดียวของก็มาเทเดียว เอาก็เลยจำเป็นก็ได้ แต่ว่าทางไกลก็ยังพออนุโลมอยู่แต่ทางไกลนี่เต้ทางใกล้นี่เต้ วุ่นวายหลาย แล้วว่าหลวงปู่ว่ามันยากมันคนใกล้ชิดนี่ล่ะบอกยากหลายมันดื้อมันด้างมันเด้ อันเห็นว่าไก่เกียกินด่าง คือ ผาตะลงนี่แหละว่าซั่นเด้มันลึงกันหลายล่ะคือผาตะลงลึงนี่แหละว่าซั่นผาตะลงลึง อัปโลกาเวเนโมโต สัพพสันตาปวะติโต สัพพเว มาเต กันโต เน ปุโต จตุวังภวันสัพเพ ติโย วิวัจจันตุสัพ โค เวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุเช เต โยโกภวะ ภิวันทนาเส เลสเน จังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภะลัง บ่มีหยังกะละหังตัว สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ